ความในใจของเขาที่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ใบแรก Page of Wands ฉันยังใหม่ต่อการเดินทางฝ่ายวิญญาณ แต่ฉันยินดีที่จะลองดู ว่าฉันจะสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างตราบเท่าที่ฉันมีคุณอยู่เคียงข้างฉัน ฉันทำงานหนักมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะมีงานมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่ฉันจะได้หันเหความสนใจของตัวเองไปจากความรู้สึกของฉัน จนกว่าฉันจะหมดแรง ฉันรู้สึกรักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข มาก แบบที่ฉันอยากให้คุณมีความสุข แม้ว่าฉันจะไม่ได้อยู่กับคุณก็ตาม ฉันมีอีโก้ที่เพิ่มขึ้นจากความสำเร็จทางวัตถุ ดังนั้นทุกครั้งที่ฉันไม่มั่นใจในเรื่องเงิน ฉันจะหนีจากคุณหรือคนอื่นๆ ความจริงที่ว่าคุณลึกลับมากกว่านั้น น่าตื่นเต้นมากและมันเปลี่ยนความหลงใหลของฉัน เพราะฉันไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรในตัวคุณ หัวใจของฉันแตกสลายไปแล้วเมื่อเราพบกัน ดังนั้นทุกท่าทางเล็กๆน้อยๆจากคุณ จึงสามารถกระตุ้นให้เกิดความเจ็บปวดที่รู้สึกแย่กว่าปกติถึงสิบเท่า เขาคนนั้นเนี่ยยังมี passion กับคุณนะคะ ความรักของคุณตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ห่างไกลกันมากแล้ว เพราะว่าเขาพยายามเอาตัวเองไปอยู่กับงานให้มากที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้คิดถึงคุณค่ะ และเขาเนี่ยก็อยากจะบอกเหลือเกินว่ารัก